จังหวัดราชบุรีเดินหน้าส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงชุมชน กระจายรายได้สู่ท้องถิ่น และสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจฐานราก ที่ศาลามูลนิธิประโยชน์มวลชนห้วยกระบอก อำเภอบ้านโป่ง นางสาวธิติลักษณ์ คำภา ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เปิดโครงการผู้ว่าพาเยือนชุมชน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่น และเครือข่ายการท่องเที่ยว กิจกรรมได้นำคณะเยี่ยมชมชุมชนห้วยกระบอก และชุมชนจีนแคะโบราณ สักการะศาลเจ้าพ่อสามภูเขา ชิมอาหารพื้นถิ่นขึ้นชื่ออย่างขาหมูห้วยกระบอก และขนมโบราณ ว่องฟ้ามู่ปั้น ที่มีเพียงแห่งเดียวในไทย พร้อมชมการสาธิตภูมิปัญญาท้องถิ่น โครงการนี้ไม่เพียงประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวใหม่ แต่ยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ กระจายรายได้ และสร้างภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดราชบุรีให้โดดเด่นยิ่งขึ้น